สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นจัดกิจกรรมพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จังหวัดขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ตามที่จังหวัดขอนแก่น โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น จัดกิจกรรมประกวดภาพถ่ายหัวข้อการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ส่งเสริมค่านิยม สิบสอง ประการ ตามโครงการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ดอกเตอร์เกษณีสวัสดี วัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานมอบเงินรางวัลผู้ชนะการประกวดภาพถ่าย โครงการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จังหวัดขอนแก่น ในหัวข้อการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและประเพณี และภาพถ่าย แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม จำนวนผู้ส่งภาพ สิบสาม ราย เจ็ดสิบเอ็ด ภาพ ผลปรากฏว่าภาพถ่ายท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม รางวัลชนะเลิศ นายเชษฐ์อัครจันยา อำเภอน้ำพอง ได้รับรางวัล ห้าพัน บาท พร้อมเกียรติบัตร สำหรับคลิปวิดีโอโครงการพัฒนาปลอดภัยและสร้างสรรค์ของจังหวัดขอนแก่น หัวข้อค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ ผู้สนใจส่งวิดีโอคลิปเข้าร่วมโครงการประกวดรวม สิบสอง คลิป และคณะกรรมการตัดสินประกวดวิดีโอ โดยมีนายสมพงษ์ปัตตนี ประชาสัมพันธ์จังหวัดขอนแก่น เป็นประธานกรรมการ และมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอีก หก ท่าน ได้ร่วมกันพิจารณาวิดีโอคลิปที่ส่งเข้าประกวดทั้ง สิบสอง คลิป ผลการพิจารณาตัดสินของคณะกรรมการปรากฏว่า วิดีโอคลิปเรื่องพระพุทธศรีมงคลของนายเชษฐ์อัครจันยา และคณะได้รับการตัดสินเป็นคลิปชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเป็นคลิปวิดีโอเรื่องมีสติรู้ตัวรู้คิดรู้ธรรม รักที่จะซื่อสัตย์ ของนางปิยพรสิริปรีชาพันธ์ รองชนะเลิศอันดับสองเป็นคลิปวิดีโอเรื่องการทำบุญวันมาฆบูชาของนางอัจพันธ์ผลาเลิศ รางวัลชมเชยอันดับที่หนึ่งเป็นคลิปวิดีโอเรื่องรักชาติแบบพิเศษของนางสาวชุดากาญจนะกันโห และรางวัลชมเชยอันดับสองเป็นวิดีโอคลิปเรื่องนิยมฮิสแฮปปี้โดยวิดีโอคลิปค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ ที่ชนะการประกวดทั้งห้าเรื่อง สำนักวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นจะได้นำไปเผยแพร่ผ่านสื่อต่างๆให้ประชาชนได้รับชมเพื่อส่งเสริมค่านิยม สิบสอง ประการ ตามนโยบายของรัฐบาลต่อไป ภานุพงษ์ผลาเลิศ ทีมข่าววิทยุอสมทขอนแก่น รายงาน